เวลาเราไม่สบายเราก็ต้องไปหาหมอ เพื่อให้หมอวินิจฉัยโรคว่าเราป่วยเป็นอะไร รถก็เหมือนกันครับ ใครจะรู้อาการดีเท่าช่างอีซูซุหรือพี่ว่าไม่จริง
จริงครับผม
สวัสดีครับ ผมเจมสารัตน์สุรรัตน์เป็นเจ้าของรถกระบะ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า คันนี้ครับ ถ้าถามว่าทำไมผมถึงวางใจศูนย์บริการอีซูซุวางใจที่หนึ่งทุกๆ ครั้งก่อนถึงกำหนดเข้าศูนย์บริการจะมีเจ้าหน้าที่โทรแจ้งเตือนผมตลอดเลยครับ อันนี้ดีมากครับ เหมาะสำหรับคนที่ลืมแบบผม นอกจากนี้ผมก็สามารถเข้าไปเช็คได้ด้วยตัวเองในแอป My Isuzu ได้อีกด้วยครับ วางใจที่สอง เวลานำรถเข้าศูนย์ พี่ๆช่างเขาก็ทำการเช็ครถให้ครบทุกจุดสำคัญครับ วางใจที่สามศูนย์บริการเขามีเครื่องไม้เครื่องมือที่ครบครันและที่สำคัญครับ อะไหล่แท้แน่นอน วางใจที่สี่กลุ่มอีซูซุหาดใหญ่เขามีศูนย์บริการครอบคลุมภาคใต้ตอนล่างมากถึง ยี่สิบเอ็ด สาขา
ขอเชิญคุณสหรัฐสุวรรณรัตน์ชำระเงินที่ช่องแคชเชียร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ วางใจที่ห้าพนักงานสวย เอ้ย ไม่ใช่ บริการดีทุกคนเลยครับศูนย์บริการกลุ่มอีซูซุหาดใหญ่ วางใจได้พันเปอร์เซ็นต์ครับ